ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาพาไปเบิ่งคนดัง คนดังในช่อง YouTube ทั่วไป
ดังไฟ
บอดังฟื้น
นี่คนดังปานไหนนี่
แม่นอยู่นี่ เขาจะไปเบิ่งบ้านตาบิน
บ้านตาบินครับ
เขาจะมาต่อยอดกัน วันนี้เขาจะ
มาอย่างบ้านตาบิน
มาต่อยอด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญบ้าน หรือว่าเอ้ยบ่แม่นบ่ฮู้คือกันเว้าไปกัน เพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดบุญหยังฮู้แต่ว่าเขาสิไปต่อยอด ต่อยอดที่สูงที่สุด ที่ไม่มีใครเอื้อมถึงนอกจากข่อยได้
ตาบินทำบุญทำผ้าป่าไปถวายวัด
อ๋อ
นะครับมื้อนี้เฮาสิมาร่วมทำบุญกับบ้านตาบิน
มาจ้ะ ไปดูกันใส่แม็กด้วยนะจ๊ะ อืมตอนนี้เราพร้อมไปแล้วนะคะ เอ้าทำไมไม่ได้นัดนะแต่ว่าใส่เสื้อสีแดงมา ทิ้งตรงกันอยู่
ไป อีกเล็กน้อยผู้ใหญ่บ้านก็สิตามมากับน้องวุ้นเส้น เฮามาฮอดก่อน ไปไปไป นะ
โอ้ยเมียเบิ่งไหลเมียเมียอยากรับช่องสิบสามสิบสี่อยู่ตายแต่ดอก
<laughs>
เออรูดไหลอันเนี้ยตัวนั้นคอยก็เห็นแล้วเรียนน่ะ
อืม
โดนแล้วหวา
เห็นอยู่น้ำกันนี่เห็นอยู่น้ำกันคอยรักตัวเองว่าไม่รู้จัก ผู้ใดนี่นะว่าท่านนี่แหละกูมึงอยากเห็นนะว่าท่าน อืมนี่เด้เล่านะ
เออ คนน้อย
คอยก็เห็นคือกัน
อืม
เห็นเล่าคือกัน
แม่
จ้า
นั่งจุ่มกันนี่ข่าวดีป่ะจ๊ะ
ข้าวดีจังเลย
เอาจากแรกเธอผู้ถาจุ่มกันจะมีข่าวดีเนี่ย
โอ้บ่มีข้าวดีบ่มีเหล็กมีเบอร์ดอกลาวันนี้เพิ่นเฮ็ดบุญ
อืม
ตู้บินเสียดบุญ
เฮ็ดบุญมือละ
มื้อนี่ล่ะเฮ็ดมื้อนี่ล่ะฮ้อก็ต้มหมกก็แล้ว
บ่
แล้วบัดนี้ฮ้อก็ต้มแล้วแล้วมื้ออื่นนี่เพิ่นสิ เพิ่นสิพอสิโม
อ๋อ
มื้อฮื้อเพิ่นสิไปสังฆทาน
เอาคือมามีแผ่บ้านอยู่ใส่รถอยู่ใส่
จอดพูนครับ
แม่สิมื้ออื่นนี่สิไปสังฆทาน
ย่านคนหลายแม่ เลยจอดไกล
เออ
สายัณห์ตะวันลุงสายัณห์สัญญาตาย
เออนี่
<laughs>
สายัณห์วันลุงน่ะ
อันนี้บ่ตายหรอก
จับนี่น่ะร้องเพลง
มีผู้ตายแทนแล้ว
จักว่าเพ่งน่ะ
จังเบิ่นเลยจะว่าเจ้าบ่จับแล้วกูมือ
เออ
เด้เล่าน่ะ
แซ่บป่ะ
นี่แหละของแท้สายัณห์ วันรุ่ง
นั่น
นี่ในโทรทัศน์
โอ้ยนี่แหละ เอฟ ซี สายัณห์
ว่ายายทำไงเด้อ
เอาได้มาพ่อผู้เฒ่าเขาก็ต้องมาตำตำตำหมักเคี่ยวกัน
บอกจะตำมักสิเจ้ามักขนมจังได
สิเฝ้ากลับ
โลดมาทายโลดเออทายเอาหมอเอาแหกผู้นั้นไป
เออได้เอาไปร่นในกองบุญมุ่นไปได้เอา
อันนี้อีแม่ คุณแม่ของผู้ยึดอำนาจพ่อใหญ่บิน
พ่อใหญ่บินแล้วไปใส่แล้ว
แล้วไปงานศพ
อืม
แนวซาดจะมีใส่แบตหมด
แนวซาดใส่บุ
แก้มแดงต้องไว้อยู่ปากผู้สาวหน่อยพอได้
เออ
เอาเลย
อย่างนั้นมื้อแลงอาจสิกลับมาใหม่เด้อแม่เด้อ
คนปั้นน้ำขนมละ
สิมาล่ำให้ผู้อีแม่ฟังเด้อมื้อแลงเด้อ
คิดว่าถ้าว่า
อืมมื้ออื่นอยู่บ่ได้มื้ออื่นติดงาน อืมหายแม่แม่หันหน้ามาทางพี่แม่จะมาคืออีแม่ข่อยซะเนาะ
เออนี่ล่ะที่ว่า
แม่ซื้อแม่หยังครับ
ว่างแล้วก็
เออ
แม่เอื้อง
แม่เอื้องว้าย
คนค่อยหูจักเมื่อบ้าน
ตีมักกินอึ่งซั่นบ่พระเจ้าเลยตั้งชื่ออาจสิเป็นอีแม่ตอนเกิดนี่อึ่งห้องเนาะ <laughs> อีพ่อเด้
บ่หนาวดากติ
พ่อใหญ่เด้
พ่อใหญ่ห้างหน้าตายแล้ว
ตายจักปีแล้ว
ก็ปีรวมแล้วนะ
ตายแล้วได้ย้ายดังเราได้บัด
เรามายามบ่เอ้าโทรก็บ่โทรบ่
อาสิมายามเส้นไหน
มันบ่โทรหา โอ้ยแม่อึ่งเอ้ยบอนเพิ่นไปมีผู้สาวใหม่แล้วติ
แล้ว
อ่ะแม่คือบ่โทรหาเพิ่นซะนะแม่คือบ่โทรหาซะนะ
แล้วตาย
แต่พัดไปแล้วนี่บ่ขึ้นมายามจักเที่ย
บ่เขาก็ฟันเห็น
ไปวิจัด
อืมอีแม่ก็มีผู้บ่าวใหม่แล้วเนาะซุมื้อนี่
แม่แม่เอาเด็กปิดนะปิดเออปิด
เด็กออกเหรอ
จ้ะ
ทำไมมันสืบเด็ก
เออบ่ถือบ่ถือบ่ถือดอกแม่เอาอยู่หั่นละเออ
ตัวเสียงเมียงน้อยน่ะ
แล้วยังฟ้าหำนี่
เออ
ให้เสียงเมียงน้อยรถ
ยังก็ได้แล้วแล้วตั้งมามา
บ่มาจากเที่ยแม่นบ่โอ้โสด ตอนนี้เป็นสาวโสด
ไปกินข้าวต้ม
กินข้าวแซ่บบ่แม่
ก็พอกินอยู่แซ่บอยู่
พอกินอยู่ขันบ่เค็มเนาะ <laughs> ปีนี้ได้เท่าไหร่แล้วแม่
แปด
ได้แปด
แปดสิบแล้ว
ที่บ้านแปดปี ลูกชายผมก็แปดปี <laughs> เออ
รุ่นยุด
คือแม่ยาบางแต่เสร็จนี่เด้อนี่ แม่ยาบางแม่ผมแม่ อันนั้นก็บ่มาหาลูกจักเที่ย ไปแล้วโทรก็บ่รับ หลายปีแล้วล่ะ
ไล่กันรักแท้ให้นิยม
จนว่าผมได้ ร้องเพลงคิดฮอดพ่อแม่น่ะ
ว่า
เออ
แม่ก็ไปแล้วบอก
ไปหมดแล้ว
แม่นั่งบอกว่านั่ง
ไปหมดทั้งสองอืมบ่มายามลูกจักเที่ย
ยังไงย่างเรือมันก็เมื่อยเนาะ
อืม
เมื่อยผู้เอาแล้วเฮาได้อุ้มไว้ ถ้ามันยางมันสิไข่อยู่ นั่นนั่นนั่นโอ้ออโต้นะ มันบ่กินมันจะมันสิคั่นเล่นตัวเอานี่
เอาขั้นเลยล่ะขั้นเลยใหญ่มากก็ขั้นไหม <laughs> แม่ทางพุ่นได้ซื้อแม่หยังครับ
เออนั่นมานั่งเรียกกันเลยบ่ได้เอาไป
ฮะ
เป็นคนนั่งเบิ่ง
ไม่ได้กองค่ะ
แม่ยายปอง หลวงพี่สมปองนั่นบ่
แม่นี่ว่าพ่อมาตั้งไปด้วย
อืม
พัดลมไหมลูก
อันนั้นก็เป็นสาวคือกันบ่ โอ้มีแต่สาวโสดเนาะ
อะไรแม่เฒ่าตุบินน่ะ
บ่
เออ อันนั้นก็แม่เดียวกับแม่ตุบินผู้จัดการ
นี่คืออันแม่เฒ่าตู้บินคักๆเนาะนี่
เออ
แม่ให้ถามนี่เด้อบาดนี่โอ้ยเนาะ
อย่ามาใกล้ๆฉันนะ
หูจักมองแล้ว
แม่ตู้น่ะ
เอาเนี้ยเข้าไปเนี่ย
ก็จะได้เห็นหั่น
รอดีๆเห็นมวนนะมันออกเท่าไหร่
อืมออกโทรทัศน์ได้แม่นี่ แม่
เอาอีหลีดิแม่
อันพ่อบินนี่ ขายไอติมมาจากปีแล้ว
เราบ่ได้ยิน
ไอติม
เราหูหนวกเราบ่รู้ดี
จำไม่ได้หรอก
โอ้ย
ปีบ่มาเศร้าสามสิบปี
หูหนวก
เราหูบ่ดี
ถามลูกเคยเจ้าหันละขายไปได้จะมาจักปีแล้ว
อืม แต่พันหูหนวกนี่บ่เว้าน้ำข้นเนาะ บ่
บ่แม่นเราสิคุยเราบ่ได้ยิน
เพิ่นเอาไอติมไปให้กินจักเที่ยบ่ ว่ามาขี้ที่เท่าๆนี้แหม บ่เอามาให้แม่เฒ่ากิน เออทิบบาท แม่เคยเบิ่งคลิปแล้วบ่ คลิปลูกเขยดังปานนั้นก็บ่เบิ่งติเด้อนี่
นี่ลูกเคยกันมีลูกเคยดี
เออลูกเขยดารา
ลูกเคยไม่เท่าเขาจะพ่อไม่เท่า
บ่
ไม่น่าสนใจกัน
เราดื้อบ่ตะกี้
ฮะ
เรามาหลอยอีแม่ตะกี้
บ่เด้อ
บ่ เรามาขอเอาดีๆนี่แหละติ
เป็นแม่ลูกก็เป็นลูกมันรับคอกันบ่ได้
บ่อันเพิ่นมาเอาลูกสาวอีแม่นี่เพิ่นมาขอหรือพาลักหนี
ลูกสาวนั่นก็ลูกสาว
เออ เพิ่นพาลักหนีติ โอ้มาขอ เอาขอกับบ่ขอ <laughs> เออเอาเข้าใจแล้วล่ะจ้ะนะ
ยากเนาะคนที่องเนาะ
โอ้ยว่าสิมาลำให้ฟังสิได้ยินบ่มื้อแลง
โอ้ยน้องบ่ได้ยินเลยเนาะ
เอ้อ
แล้วก็สิฟ้อนเอาจนบ่ได้ยินเนาะ
บ่
ก็ฟ้อนเป็นอยู่น่ะ
เห็นหมูฟ้อนก็ฟ้อนโลดเด้อ
หมู่ฟ้อนก็ฟ้อนได้อยู่ผู้เดียว
ครับ
จ้าจ้า
นี่
แต่ง
แม่
สวย
อีแม่แม่อึ้ง ขอแม่ ขอเฟซแม่เนี่ย มีบ่มีเฟซบ่
จะมีเฟซมีโทรศัพท์ลูก
เออ มีไลน์บ่
บ่
โอ้ย
รูดบ่เขาถามนะ
เล่นเฟซบ่
เล่นเฟซเลยบัดนี้
แม่เล่นเฟซบ่
แม่เล่นบ่เป็นก็ว่าตัว
บ่ฮึอินสตาแกรมอย่างเดียว เอ้อ กินข้าวแล้วบ่แม่มื้อนี้
อืมกินแล้ว
มาซอยงานเพิ่นเฮ็ดหยังสู่กิน
เพิ่นเอาปลาเผามาให้พัง
ว้ายมาแซ่บตัวนั้น
อืม
โอ้ยนานมาเถอะน้องพญาบิน
โอ้มาง่ายบ่เนาะ
อืม
อันนี้ไอ้เอาไป
อือ
มาง่ายบ่เพิ่นเป็น
เอาแม่ทางนี้บาทนี่เอาจักบาทนี่ แม่ เออแม่ซื้อแม่หยังนี่
อันซื้อแม่ดอกไม้
แม่ดอกไม้โอ้ดอกสวยงามเนาะบาทนี้เนาะ
เออสวยงาม
คือแม่คิดว่าเจ้าของเป็นดอกหยังเอา
ดอกหยังหือ
ดอกไม้หนูก็งาม
บ่ดอกมะลิ
เออดอกมะลิเออผมสิเอิ้นอีแม่ดอกมะลิ
เออ
ดอกดอกละเรื่องเหรอ
โอ้ยอีแม่เป็นสาวนำเพิ่นบ่นี่
เป็น
นี่กับผู้สาวอีก
จ้า
ว้าย มีแต่สาวโสดตัวนี้
เออมีแต่สาวโสด
พูดล่ะผู้ใหญ่บ้านมาแล้วพุ่นน่ะ
เออ
อืม เห็นแต่ดาราเด้น่ะมาแล้วนั่นน่ะ
บ่ อืม
อืม
อันนี้หมอลำ
หมอลำฮะ
หมอลำ
ซ้ำนี่ล่ะ
อีนี่ก็อีอีแม่ก็เป็นโสด
เออ
แม่ดอกไม้เป็นโสด แม่อึ้งก็เป็นโสด
เออ
แม่หยังก่อนนั่น แม่ปองก็โสด
แม่แต่
เอาผู้ใดสามคนนี่ผู้ใดสิเอาผัวใหม่ก่อน <laughs> อีแต่ผู้สาวแหม่
เออ
เอาเอาผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว เอาซ้ำนี่เด้อ
เออเออ
เออ มาหยอกผู้เฒ่าผู้นี้
เออ